ไม่กินข้าว1วัน ลองกินแบบอิตาเลียนเลี่ยนจริงไหม
And? Oh my God.
สวัสดีทุกคนนะครับ vlog วันนี้นะครับผมจะไปกินอาหารอิตาเลียนครับ pizza pasta เจลาโต้รวมถึงกาแฟอ่ะดังนั้นวันนี้ครับเริ่มแรกตอนเช้าตื่นมานะครับแต่เช้าหัวปวดๆดังนั้นเราก็จะกินกาแฟอิตาลีนี่นะครับกาแฟที่ผมกินเป็นประจำ segafredo นะครับจริงๆแบรนด์ segafredo เนี่ยเป็นกาแฟอิตาลีนะเขาบอกว่าเป็น top 3 ของอิตาลีเลยนะทุกคน ซึ่ง
โคตรหอม
ถ้าดมกลิ่นนะหอมมาก ตอนเช้าคนอิตาลีส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะเขากินกาแฟใส่นมเว้ยเช่นกาแฟลาเต้คาปูชิโน่ของโปรดผมเลยตอนเช้าๆกินกาแฟใส่นมใช่ไหมได้จัดไปครับใส่นมปั๊บ
ทำฟองนมไม่มีที่ทำฟองนมก็เอานมปิดฝาเขย่าค่ะ แช่เย็นๆเขย่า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 ก็เท ได้ฟองแล้วเห็นไหม
แอดซีเขาจะกินกาแฟด้วยนะฮะใส่เยอะกว่าเขาอีก เริ่มแรกนะครับเราเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยกาแฟอิตาลีนะครับก่อนที่เราจะไปกินอาหารอิตาลีซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าตอนเช้าเขากินอาหารอะไรนี่เขากิน cornetto มันคือครัวซองนั่นแหละแต่ว่าไส้ครีมคนอิตาลีกินแค่เนี้ยวัฒนธรรมอิตาลีอ่ะการกินอาหารตอนเช้าเนี่ยเขาไม่กินของคาวเว้ยเขากินแค่ของหวานเท่านั้นนะครับเหมือนขนมเลยนะเว้ยมันเหมือนพนักงานออฟฟิศที่แบบรีบๆแล้วกินอะไรรองท้องอ่ะเดี๋ยวเราไปกินอาหารหนักๆกับเอมานูเอลดีกว่าทุกคนรอติดตามนะฮะไปเจอกันที่ร้าน Peppina นะครับนัดไว้ตอนนี้เราถึงร้าน Peppina แล้วนะครับสุขุมวิทอะไรนะ
33
สุขุมวิท33นะครับอันนี้อยู่หน้าร้านแล้วนะ Peppina เจอเอ็มแล้วนะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไม่พูดภาษาอังกฤษต้องพูดไทยนะวันนี้เราตั้งใจจะมากินอาหารอิตาลีทั้งวัน
สวัสดีครับ
คนนี้เชฟเอ็มนะครับเรารออาหารอยู่เดี๋ยวเชฟเอ็มเอาอาหารมาเสิร์ฟซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีอาหารอะไรบ้างนะวันนี้
เซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์นะ
จัดชุดใหญ่ให้แน่นอน
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อันนี้เอ็มอันนี้เอ็มตัวจริงนะ
M M same same.
อันนี้เอ็มเอ็มมานูเอลอันนี้ก็เอ็มเหมือนกันจะเป็นเชฟเอ็มอยู่อิตาลีมา17 ปี
17 ปีใช่
โอ้สุดยอดกินบ่อยไหม cornetto
Ti fratelli Italy in cornetto tu quando?
ตกใจเลยตอนเห็นเขาเอาทิชชู่เนี่ย wrap cornetto อ่ะแล้ว เขาก็ค่อยกินชอบมาก
ชอบ
คนอิตาลีแบบสะอาดเซ็กซี่ รู้มาว่าคนอิตาลีอ่ะไม่ได้กิน pizza ทุกวันหรอก
ไม่ได้
Not true, right?
กิน pizza หนึ่งอาทิตย์ like 2 วันกิน pasta ทุกวันแต่ pizza 2 วัน
Oh my god.
อันนี้ pizza อะไรนะ
Margherita.
มาการิตาลอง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  show me, show me.
Okay, so two,
Okay.
one, and ta, and then oh, first like this, two and two like that, and then in the middle and
Right.
Yeah.
อันจ้า
And
อร่อยมาก อร่อยไหมทุกคนใครยังไม่ลอง pizza ที่ร้าน Peppina นะ ควรมาลองนะครับ Number one in Thailand และเป็น top 5 ในเอเชียนะจ๊ะ เดี๋ยวแปะข่าวเลยผมเพิ่งไปเห็นข่าวแบบในลงใน The Standard แล้วแบบเฮ้ย จริงเหรอเนี่ย ร้านนี้ติดขนาดนี้เลย
For me, when I come to eat this pizza, made me go back in the time when I was a kid. Because I have the same taste. I have to be honest, say that Peppina keep authentic the taste of the Napolitan pizza.
เอ็มทำไมมันยากจังวะ
One hand. See? So it's like this. You just have to ta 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 like this. Okay? Ta. Try.
This, this, this.
pasta แบบคน Italian อ่า
ใช่
Time. That you stay at the top, not in the middle.
โอ้
If not, it's more difficult.
แล้วก็กิน
Can't. Logo.
แต่กินอย่างเงี้ยมันไม่เลี่ยนนะเอาจริง ถ้าเป็น pasta อย่างเงี้ยไม่เลี่ยนมาก อร่อยเดียว
อร่อยนี่ salsiccia เป็น sausage, Italian sausage.
อันนี้เหรอ Italian sausage เนี่ยไส้กรอกอร่อย ถ้าไม่บอกนี้ไม่รู้เลย อันนี้คือไส้กรอกไส้กรอกอิตาลี มันไม่ยาวมาก มันไม่หนามาก มันแบบเคี้ยวแล้วแบบมันพอดีคำอ่ะทำไมคนอิตาลีกินหวานตอนเช้าอ่ะ มันแปลกสำหรับคนไทยนะ
I think to eat something salty in the morning, I want to.
จริงเหรอจะอ้วกเลยเหรอ
I cannot.
กินของคาวของเค็มกินของอะไรอย่างเงี้ยที่ของหนักอะอ้วก
คนไทยกินเยอะตอนเช้า
เยอะ
คนอิตาลีกินนิดหน่อย Cornetto กาแฟไปแล้ว
เออ อันนี้เป็นทิปที่คนไทยควรรู้นะว่าคนอิตาลีกินของหวานตอนเช้าเท่านั้นไม่กินของคาว ไม่กินของเค็ม คนอิตาลีตอนเช้าเบาๆ ตอนกลางวันเยอะ ตอนเย็นเยอะ
เยอะ
อ่า
ตอนเย็นเยอะ
เอาตอนนี้นะกินหมดแล้วนะครับ รอทีรามิสุไร
ทีรามิสุ
ทีรามิสุ
และ
ยัดเข้าไป
Put inside like this.
ดันเข้าไปอ่ะ
Oh my God, when we make the story like this.
อร่อย อร่อย
อร่อยนะ
อร่อยทีรามิสุอร่อย
มี Strawberry. อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อย อย่าลืมแสดงสีหน้าให้แบบ มันดูแบบให้มันดูแบบได้อารมณ์อ่ะ คนอิตาลีชอบแสดงอารมณ์นะนี่ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าตอน เนี่ยมันจะแสดงอารมณ์ยังไง เข้าใจไหมไม่เข้าใจเออดีละดีละดีละ เชฟครับกินแล้วอร่อยมาก
ยินดีครับ
มาการิต้าอร่อยมาก
อร่อยมากมาก
เออ
อย่างแรกเลยเราถ้าเราอยากได้เหมือนของต้นตำรับของเขาเราต้องใช้วัตถุดิบที่เขาใช้แป้งชีส tomato sauce ทุกอย่างเรา import จากอิตาลีหมดเลย ร้านเราอยู่ที่สุขุมวิท 33 ตรงมาสุดซอยเลี้ยวซ้าย ร้านจะอยู่ขวามือครับผม
เอาเป็นว่าทุกคนนะ ลองมากินดู ไม่ได้โฆษณาเลย แค่บอกว่า pizza เขา number one in Thailand
ต้องลองครับต้องลอง
วัตถุดิบดี เชฟก็ต้องดีด้วย
แน่นอนเลย
ทุกคนครับตอนนี้กินเรียบร้อยเลยนะครับ Peppina จบเรียบร้อยกับเอ็ม เดี๋ยวเราไปต่อร้านอื่นต่อไป เมื่อกี้เรากินร้าน Peppina เสร็จแล้วใช่ไหมครับซีบอกว่าไปเราต้องไปกินเจลาโต้ซึ่งเจลาโต้ร้านเนี้ยได้ชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าจิโยนี่
เป็นไอศครีมเจลาโต้ที่มีต้นฉบับจากอิตาลีเลย
อยู่ตรงข้ามวัดแขก
ประเด็นคือตอนนี้เวลาประมาณ6โมงครึ่งแล้ว ร้านไอติมจะปิดประมาณทุ่มหนึ่ง
น่ากินมาก
เดี๋ยวขอลองชิมก่อนนะ ไม่ยูสุอร่อย นี่เอาสตรอเบอรี่กับยูสุ ตาเอ็มครับ ครับ นี่นะคนนี้เขาบอกว่าเป็นเชฟของร้านแบรนด์กิโยนี่แบรนด์นี้มีอายุประมาณ 40 ปีแล้ว ได้รับรางวัลด้วยนะ นี่ นับว่าอร่อยมาก เดินมา 800 เมตรจาก BTS ช่องนนทรีย์ คุ้มค่ากันมาอยู่นะ เป็นไงซี
ช็อกโกแลตอร่อยมาก
รสอะไร
ราสเบอร์รี่
กับ
เฮเซลนัทช็อกโกแลต
ที่ผมกินคือส้มยูสุนะ เนี่ยนะส้มยูสุกับสตรอเบอรี่แก้วประมาณเนี้ยปุ๊บได้2สกู๊ป220 บาท กินไหมครับ เสียดายร้านปิดไวนะครับทุกคนเกิดมาก่อนทุ่มหนึ่ง
ใครชอบไอติมหวานน้อยนะคะแบบอย่างเราเนี่ยไม่ชอบกินหวาน ดีมันแบบหวานพอดีพอดีหวานแบบกินได้เรื่อย
คือทุกคนตอนเช้ากินเบาๆใช่ไหมกลางวันก็กินกับร้าน Peppina นี่เรามาต่อไอติมซีบอกว่าตอนเย็นต้องกินอะไรนะ
เดี๋ยวเราไปซื้อของทำสเต็ก
ไปกินสเต็กอีก อ่ะสเต็กกับไวน์เดี๋ยวคอยดูนะครับ ยังไม่จบนะครับ มีอีกมื้อหนึ่งสเต็กไป ตอนเช้านะครับ กิน cornetto ไปแล้วครับครัวซอง pasta ตอนกลางวัน pizza ไอติมก็กินไปแล้ว มาถึงมื้อสุดท้ายนะครับ ตอนเย็นเราจะกินสเต็กและไวน์ไปช็อปมาเรียบร้อยแล้วครับ tomato อันนี้โรสแมรี่และอันนี้ก็คือเนื้อของเราฮะ อ่ะสิ่งสำคัญที่สุดเราจะลืมอะไรไปไม่ได้ก็คือไวน์ เนื้อที่ดีต้องกินกับไวน์มา let's go ยังไงวะ
แกะเนื้อยังไม่เป็น
เนี่ยไม่ค่อยเข้าครัวกันอย่างนี้แหละ นี่นะฮะเนื้อเชอร์ลอย ดูใกล้ๆว้า มาซอทีมเดี๋ยวอย่าเรียกซอทีมเลยทุเรศว่ะฮะ อื้อหือ เด็กๆที่บ้านอย่าทำตามนะครับ เต็มลองทานอาหารอิตาเลียนเลย ดูว่ามันเลี่ยนไหม เอาจริงนะ มันก็เลี่ยนแหละถ้าต้องกินทุกวัน แต่ว่าวันนี้ที่กินเนี่ยมันไม่ได้เลี่ยนนะ คนอิตาลีเขาไม่ได้กิน pizza ทุกวัน อาทิตย์ละครั้งสองครั้งแค่นั้น เขากินกันแบบเหมือน get together มีเพื่อน หรืออาจจะกิน pizza คนละถาดก็ได้ แต่สิ่งที่คนอิตาลีมักกินทุกวันนะครับ มักกินทุกวันก็คือ pasta ซึ่งหลายๆคนอาจจะเลี่ยนจาก pasta ที่กินก็ได้ ซึ่งเป็นไปได้เลย ผมถ้าเกิดกิน pasta ที่มัน creamy เยอะ แน่นอนเลี่ยน คนอิตาลีเขากินของหวานแค่ตอนเช้าคราวนี้มื้อกลางวันกับมื้อเย็นเนี่ยมันก็เป็นแบบสเต็กบ้าง pizza บ้าง pasta บ้างอะไรเงี้ย มันไม่เลี่ยนอย่างที่คิดนะครับ ผมว่า ไม่ได้เลี่ยนขนาดนั้นเอาจริง มื้อที่ไม่ชอบของคนอิตาลีคือ มื้อเช้ามันกินแค่นั้นได้ไงวะ มันกินแค่ครัวซองเล็กๆแล้วก็กินแค่กาแฟ มันไม่อิ่มสำหรับคนไทยไง แต่คนอิตาลีเขามองว่าเนี่ยเขาต้องกินของหวานที่มันเป็นตอนเช้าเท่านั้น แล้วเขาไม่กินของคาว ถ้าชอบสุดในอาหารอิตาลีนะ ผมว่า pizza เอาจริง ทุกคนถ้าเกิดใครไม่เคยกิน pizza อิตาลีนะ คุณลองเลย เพราะว่า pizza อิตาลีมันไม่เหมือน pizza ที่เรากินอยู่ทุกวันนะ pizza แบบตามท้องตลาดที่เรากินนะแต่ pizza ตามท้องตลาดเราส่วนใหญ่มันจะแบบหนา ขอบชีสใหญ่ๆ ใส่สับปะรดใส่เยอะๆอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่กินแล้วเลี่ยนอาจจะเป็น pasta ถ้าเกิดกินทุกวันเช้าวันเย็นมึงเลี่ยนแน่นอน สรุปแล้วภารกิจนี้นะครับ ผมว่าได้นะครับ อาหารอิตาลีติดอยู่อย่างเดียว ถ้าเรากินอาหารอิตาลีทุกวัน ล้มละลายครับ แพง ไม่มีใครกินทุกวันหรอก โอเคครับ ทุกคนลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย Cheers เอ้ย ไม่ใช่ ต้อง Salute ภาษาอิตาลี บาย
จุดจบอาหารอิตาเลียน <laughs> ข้าวไข่เจียว เป็นไง อาหารอิตาเลียน
สงสัยกินน้อยไป ก็เลยต้องทอดไข่เจียว แล้วก็แอบหุงข้าวรอไว้ สรุป mission นี้ผมแพ้